ก็
Hey, Captain.
ภาพ ด้านภาพนะ ถือว่าสวย
This fine young lady could use our help.
เลยอ่ะ เฮ้ยนี่คือระดับ normal เหรอ ถ้า high น่าสวยกว่านี้
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
ภาค3 เหมือนเคยเล่นนิดนึงนะแต่เล่นไม่จบ เคยเล่นตอนเด็กๆตอนนั้น
Her name is something Valentine.
อายุประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้ละแต่เล่นแบบว่า แป๊บเดียวไม่จบเพราะว่าเล่นไม่ไหว
It's Jill.
Nice to meet you,
ด้วยความเป็นเด็กด้วยแหละ
Jill.
ก็ ตัวละครผู้หญิงนะชื่อจิลวาเลนไทน์เนาะ
I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor.
ถ้าคนที่รู้จักซีรีส์เกมนี้ก็จะรู้จักกันดี
My team was sent here to rescue civilians.
เป็นแผลใหญ่เลย
Right.
จะไม่ ข้ามเนาะมันข้ามได้หรือเปล่า
How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated.
เอาข้ามได้แต่ ผมจะไม่ข้ามแล้วกัน
Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead.
จิวหน้าสวยขึ้นนะ
My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
ไม่นี่ก็หน้าเปลี่ยนเลย จำได้มันไม่ใช่หน้าอย่างนี้ในหน้ามัน
Well, you can thank your corporate overlords for that.
เป็นอย่างไรเดี๋ยวนะ
Yes.
ลืมเลยว่าหน้าเป็นอย่างไร
Well,
หน้าไม่ใช่อย่างเนี้ย
we are doing all we can.
ไม่ใช่อีอย่างนี้ แน่นอน
If we can get this subway train moving,
ก็ นี่เหมือนกับมันข้ามมาจากตอนเริ่มต้นนะ
we can evacuate some survivors.
ตอนเริ่มต้นมันจะไม่ใช่อย่างนี้นี่น่าจะให้เล่นตอนที่
But we need help.
ช่วงที่มาสถานี รถไฟแล้วนะเพื่อจะออกจากแรคคูนซิตี้
My men cannot do this alone.
ก็คือตอนเนี้ยเราต้องทำการหาอะไรชิ้นส่วนเพื่อมาซ่อมรถไฟไหมผมไม่แน่ใจ เลยถักการอะไรสักอย่างนี้แหละ
All right. I'm in.
จิวหน้าสวยมากเลย
But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
ไอ้นี่มัน เหมือนจะมีลมคมในอะไรมาแต่ก่อน
All right, Super Cop.
นะเนี่ย
Here you go. We can use this to stay in contact.
ไม่จำไม่ได้ว่าภาคนี้มันเป็นยังไงไม่ได้ไปเล่นใหม่นี่มาแตะอีกเลย
I know what a radio is.
Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
อยากฟังมาสำรวจก่อนแล้วกัน
All right.
ตอนนี้มีอะไรไหมไปได้ไหมบอกกี้นี้ไปไม่ได้ข้างหลังมีอะไรที่ขวาเร่งโอเคทุกเหมือนจะขึ้นได้นะตรงนี้ วิ่งไปดูดิมีห้องให้ออกไปไม่ได้นะโอเคโอ้โปรโมทอย่างนี้เลยโอ้ภาพเกมถือว่าสวยเลยเพราะว่า Engine ของ RE เนาะก็ ไม่ได้กินสเปคอะไรขนาด
Shit, Captain.
นั้นแต่คุณภาพภาพที่ได้ก็ถือว่าสวยโอเคกระสุนปืนเป็น
They really took a chunk out of you.
แฟ้ม
Nothing that I
ผมจะไม่สนใจพวกข้อมูลนะผมจะเน้นไปที่ gameplay แล้วก็ ตอนจบคลิปอาจจะมีมาคอมเมนต์ตัวเกมด้วยโอ้ตกใจสัตว์ <laughs> กดชิปเพื่อรันเพื่อวิ่งโอเค อึ๊บ active โอเคหนังสือพิมพ์นั่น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 อะไรสักอย่าง ไม่ดูได้ไหม โอเค พังลงมางี้เลยเนี่ย
Jill, it's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tank's got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
โอเค กดเลข4อ่ะมีดโอเค ฟันปั๊บ ได้สมุนไพรชมพูมา gunpowder เอาไป craft กระสุนปืนได้นะทำไม่ผิด เอามา compact เลยกัน กด tab บวกได้ ได้แล้ว ปั๊บ จับได้ไหมเนี่ยไม่ชอบในอาวุธปืนที่มันเป็นวางกันแปลกๆ จัดการตรงไหนอันนี้เหรออ๋อนี่ไง1โอเค งงๆปุ่มเหมือนกันเนาะ โอเค แค่นี้1 2โอเค หนึ่งกระสุน ปั๊บ สำรวจให้หมด อันนี้เป็น กล่องนุมิติ ก็ยังมีกล่องอยู่เนาะจะไม่ มันจะมีกล่องอยู่แล้วในเกมนี้นะเป็นกล่องที่เอาไว้เก็บของนะรวมถึง safe zone ก็อารมณ์จะเหมือน Resident Evil 2 Remake นะฮะ หลายประการเลย แต่ว่าก็ได้กลิ่นไอของภาค 3เหมือนเดิม
More survivors.
คือกลัว หั
Gotta get that train moving.
วตัวโหลเกมมากกว่าผีซอมบี้อีกไอ้เหี้ย โอเค สอนการยิงคลิกขวาเล็งมีเป้าหุบเหมือนภาค2ด้วย1นัด2นัด3นัด โอเค3นัดล้ม ต้องไปสำรวจกันนะว่ามีอะไรแถวนี้หรือเปล่า เข้าร้านได้ไหมไม่ได้ โอ้ได้ยินเสียงคนกรี๊ดน่ากลัวจังเลย สุน เหมือนภาคนี้จะมีการให้เรา ทำการแบบว่าอารมณ์เหมือนกับจัดการ ทรัพยากรหรือสิ่งที่เรามีในกระเป๋าด้วยนะฮะ กระสุน drop หรืออะไรไหม ไม่กัดตีนกูนะ โอเค ขอ W S D โอเค อันนี้เข้าได้ปะเนี่ย ล็อกยิงได้ปะวะ จำไม่ได้แล้ววะ ยิงไม่ได้ไม่สนใจเลยนะกระสุนเปลืองด้วย ฟันกล่องก่อนแล้วกัน คิดถึงภาค4ยังไงไม่รู้
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
You mean the alley that's on fire?
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself could put out a few flames.
ถ้าจำไม่ ผิดนะใน ตัว demo นี้เราจะสุดแค่
Fuck you.
มาถึงทำการแบบดับไฟตรงนี้เนาะแล้วก็สุด demo เลย เชี่ยพ่องก็
Gotta put this out.
คำหยาบหมดแล้วกู อันนี้โอเคต้องใช้อุปกรณ์ ยิง นี่หว่าไม่ได้ยิงไฟยิงน้ำเป็นสายยิงน้ำ โอเค มึงกับกู ไม่ชอบเลย โอเคเข้ามาใกล้ ดูเหมือน demo นี้ เขาบอกว่าจะไม่เหมือนกับตัวเกมจริง 100% ก็เป็นได้นะอนาคตตัวเกมจริงจะเป็นยังไงก็ดูอีกทีนึงเขาบอก นะครับ โอเค ซอมบี้อ่ะผมจะจัดการซอมบี้ทิ้งให้เยอะที่สุดนะเพราะว่าไม่ชอบเลยเวลาที่มีซอมบี้เหลืออยู่เกมนี้ซอมบี้จะไม่หายนะถ้าไม่ผิดน่าจะเหมือนภาค3ตัวเก่าซอมบี้จะไม่หายซอมบี้ที่มาสู้กับเราแถวเนี้ย มันจะไม่หาย ถ้าเราจัดการได้ก็จัดการ ประมาณนั้นมั้ง ผมจำไม่ได้นะว่าภาค3ปกติเป็นยังไงเพราะไม่ได้เล่น ภาค3แบบ อุ้ยเฉียบเป้า critical มีการติดคีย์ด้วยปืนโอ้โหสวย สัมผัสได้ว่ามันจะหมดโอเค ตรงนี้เอ้ยทางขึ้น ไม่เอากระสุน ไปเช็คขวาก่อนแล้วกัน ขอกระสุนนะไม่อยากได้กระสุนเพิ่ม ยา โอเคมา ของแพ็กยาที่นั่น โอเค กระสุนเราเหลือ6นัดนะ6นัดกับซอมบี้กี่ตัววะเนี่ยไม่รู้ไม่ไปดีกว่ามีซอมบี้ได้เลย คิดในทางที่ดีอาจจะไม่มีก็ได้ โอ้โหไม่เหลือ คิดในทางที่ดี อาจจะไม่มี กูเห็นอย่างนี้กูออกเลย แต่กระสุนแค่นัดเดียวเลย ไปทางไหนต่อวะ จำได้ว่าตรงนี้มันมีกล่องให้เปิดจำรหัสอยู่เคยไปดู สรุปของบางคนมาละ แต่นี่ครั้งแรกที่แตะเอง ห้องนี้มั้ง ซอมบี้ ใช่ป่าวะ ได้ยินเสียง นี่ โอเค กระสุนมีให้กูเลยเหรอ โอ้ gunpowder เอาทำไมวะ ไม่ได้ต้องการขนาดนั้น อันนี้ จำไม่ผิดนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ด้วย เหมือนเคยเห็นแวบๆในเฟซ โอเค เราจะทำการเอาอันนี้ มา compact กับปืนพก อันนี้มัน compact อะไร โอเค อันนี้มันก็จะเป็นไอ้นี่มาติดกับอันนี้โอเค ตรงนี้น่าจะเปิดได้ กระสุน การเอา gunpowder มาบวกกับ gunpowder นะเราจะได้กระสุนมานะครับผม ตรงนี้ดีกว่า น่าจะไปได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้คิดไปเองนะ โอเค โอ้ซอมบี้ โอ้ยเหี้ยพ่อ เอ้าโดนกัดมันไม่มีให้ตู้เหรอ เออ เจียลนลน <laughs> ลนในสัตว์ อันนี้ high gunpowder เอาไว้ทำกระสุนที่มันไอ้นี่บอกว่า ทำกระสุนที่มันแรงขึ้นอ่ะ ผมที่ไหน เอาอันนี้มา compact กับตัวนี้ได้อะไรวะกระสุนลูกซองโอเคแต่ยังไม่มีลูกซอง อะไรล่ะ อะไรล่ะหนุ่ม โอ้ยลุงตายเหอะขอร้องเปลือง <laughs> ไม่ใช่ผลอะไรหรอกเปลือง กันพาวโอเค กันพาวบวกกันพาวนะได้กระสุนจำไว้กันพาวบวกไอ้อะไรไม่รู้สักอย่างนึงแหละ วิ่งเอ้ยอ๋อ spacebar คือนี่แดดได้หาแล้วหาแล้วโอ้โห พ่อโห โอ้ยิงแบบคนหัดยิง โอเคห้องนี้อะไรอ่ะเข้าได้ปะเข้าได้
This must be the subway company's offices.
สถานีตำรวจอ่ะ ไม่ใช่
Huh.
เป็นเหมือนสถานีรถไฟนะที่คุมสถานีรถไฟ ไม่มีอะไรนะกินโดนัทไม่ได้หิว โอเค ตรงนี้มีอะไรอู้นี่ไง สายฉีดยาง โน้ต ระเบิด เอาไปแทนอะไรได้อะ เก็บก่อนแล้วกันค่อยแล้วกันเอากันพาวก่อนเอากันพาวเรามาคอมแพคอันนี้ใช่ปะ โอเคแล้วก็เอาอันนี้มาบวกอันนี้ โอเคก็จะเหลือที่ไว้ที่หนึ่ง เราจะเก็บระเบิดนะไม่ค่อยเดี๋ยวลูกซอง เราไม่มีที่ตัดลวด เดี๋ยวนะ เก็บระเบิดกันแล้ว มันต้องมี safe zone อยู่แถวนี้แน่นอน ผมพนันได้เลยเชี่ย จะโผล่ทำไมตู ถ้าทำให้ตกใจตั้งแต่ไม่ดีเลย อุ้ย นี่ผมบอกเลยอะโธ่ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ไอ้อยากต้องยิงมันทิ้งป่าวะยิงมันทิ้งเหอะรำคาญว่ะ ไม่ชอบเลยพวกซอมบี้ที่มันกระหายกระหายอย่างเงี้ย อุ้ยเอ้า ให้กูกดทำไมกันกดทำไมมันกันไม่ได้หรือมันเป็นอะไรกันมันกูคิดเองหรือกูอะไรวะเนี่ย มันกันไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนกับเมื่อกี้เหมือนกดตามมันแล้วทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้อ่ะเฮ้ย ทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีที่ตัดลวด เมื่อกี้ผมไอ้นี่เลยนะ ยังไงเมื่อกี้คือ ไปแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือกูไอ้นี่ไปแล้วนะเว้ย มันถึงทำอะไรไม่ได้เลยวะ เอาสมุนไพรก่อนแล้วกัน เติมช่องนี่กระสุน หยิบกันเท้ากันเสียดายของว่ะ นี่มีของครับ อะไรวะเมื่อกี้คือไอ้นี่แล้วนะ ปล่อยแล้วกัน เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือกดเขาเรียกว่าอะไรคือกดเหมือนกับให้มันขึ้นที่มันให้ขึ้นกดเหมือนตอนสู้กับซอมบี้อ่ะ กดไปแล้วแต่มันไม่เนี่ยโอ้นี่ไงที่ต้องการ เราเอาอะไรเก็บก่อนดิกระสุนลูกซอง เอากระสุนลูกซองเก็บก่อนอ๋อนี่คอมแพคได้ไหม คือเพิ่งนึกได้ว่ามัน ใช้ยังไงวะ ทำไมรู้สึกงงๆเลยไม่รู้คอมแพคจะตัวไหนบ้างไม่ได้งั้นเอากระสุนปืนลูกซองเก็บก่อนแล้วกันเอากันพาวมาอันนึง ปั๊บ มาบวกกันปั๊บ มันได้สล็อตดิ เหมือนข้างนอกจะมีการพายอันนึง หลับไป เราเห็น gunpowder อีกอันหนึ่งตรงนี้ โอเค เอา gunpowder มา compact gunpowder โอเคเอามาแล้วก็มา compact กับตัวนี้ ส่วนครบ60นัดแล้วอ่ะ ต้องใช้กี่ช่องอะเพื่อจะหยิบเป็นลูกซองอ่ะเดี๋ยวนะระเบิดมาเก็บก่อนแล้วกัน ไม่สิ เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นไปก่อนเอา ยังไงจะกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งเอายาเก็บแล้วก็กระสุนไป เอาระเบิดเก็บไป อันนี้ที่เป็น item เก็บไว้นี่ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาเอาโอ้เราขึ้นไปตรงนั้นเลยก็ได้นี่หว่า เอาไปด้วยแล้วกัน แล้วก็กระสุนอันนึงเรา มันมีอะไรบ้างอันนี้อันนึงต้องเอาไปแล้ว มีสมุนไพรอันนึงเผื่อติดตัวไว้ เผื่อสู้ ฉันเอา สายยางเก็บ กระสุนเก็บ อันนี้ขึ้นไปนี่อันนี้ขึ้นไปนี่อันนี้ไปนี่โอเค ครบ ขอไปเคลียร์ด้านหลังดูก่อนแล้วกัน อุ้ยฮิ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  fuck fuck that shit man กูรู้มึงไม่ตายหรอกคนอย่างมึงอะ ย้ำหนึ่งย้ำหนึ่ง โอเคนี่ไงเดี๋ยวแล้ว ตัดลวด แคป โอเค it's good ว้าวหยิบกระสุนก่อน ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ให้ลุก ก็ไม่ได้ยากเองว่ะ จะยุ่งยากนักหนาวะ กระสุนลูกซองอีกแล้วอ่ะ เปลืองอ่ะ มันเก็บระเบิดได้ด้วย ไงดีวะ กลับเข้า safe zone มาแล้วนะ กลับห้อง save เมื่อกี้เดี๋ยวไปเอาของเก็บ เพราะมันต้องการ3ช่องมั้งในการเก็บลูกซองเนี่ยผมไม่แน่ใจอ่ะ คือระบบทำมาได้ดีนะแต่รู้สึกว่าบางอย่างมันยังไม่โอเท่าไหร่ ไม่ค่อยโอบางอย่าง ในความรู้สึกอะทุกอย่างมันกำลังลงตัวแล้วเรื่องความสยองหรือเรื่องแบบ แอคชั่นกำลังพอดีนะความน่ากลัวกำลังพอดีแต่แบบรู้สึกว่า ไอ้เรื่องความแบบ smooth ในการแบบหันกล้องรู้สึกมันยังแปลกๆหรือว่าเป็นหรือว่าผมใช้หรือไม่ต้องผมใช้เมาส์นะไม่แน่ใจใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดหรือว่าใช้จอยมันดู smooth กว่านี้วะไม่แน่ใจวะ โอเคเรามาเปิดลูกซองกันดีกว่า use ได้มาแล้ว โอเค ก็ใส่ไปเลยก็ได้นี่หว่า เรามาจัดคลัง item กันดีกว่า เอาอันนี้เป็นสล็อต1โอเคแล้วก็เอาปืนเนี่ยมีดนี้เป็นสล็อต3ปืนพกเป็นสล็อต2โอเคแล้วก็ที่เหลือเราจะไปเอาของกันเราจะไปเอากระสุนลูกซองกระสุนปืนพกแล้วก็ ที่เหลือกัน ทำไมยังไม่เจอเนเมซิสวะไม่เอาเฮ้ย ตกใจ อย่าไม่ชอบ อู้ เดี๋ยวเราไปเอากระสุนกันดีกว่า กระสุนเอายาลูกซองโอเค ครีมเก็บไปครีมน่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าจะไม่ผิดก็เปิดประตูนี่ออกไปจะเจอเนเมซิสเลยเนาะ ที่เอาครีมเก็บไปเลยครีมเราไม่ใช้แล้ว เอาระเบิดมา2ลูก ยากระสุนลูกซอง กระสุนปืนกล เก็บไป60 นัดพอ โอเค ผมไม่อยากเจอเนเมซิสอ่ะ เราอ้อมตรงนี้ได้ปะ อ้อมได้แหละ delicious โอเคเจอลูกป้า1ตัว2ตัว เปล่าหรือตัวเดียว อู้2ตัว โอ้ย เดี๋ยวล้ม ไม่สนผมไม่สนป้าหรอก เข้าไม่ได้ อะไรวะ อุ้ยมันเอ้า มันกดสู้ไม่ได้วะเพื่อนไม่ไหวแล้วนะ คือเหมือนโดนซอมบี้กัดแล้วเราไม่สามารถได้นี่เลยคือมันบังคับเหรอหรือยังไงไม่แน่ใจไม่เข้าใจงงวะ ไอ้กึกกึกวะ เกลียดมากเลยเสียง ทุกคนกลัวเสียงมากเลย ปากแห้งเลยดีกว่า ขอซูน้ำหน่อย โอเค เฮ้ยเราลืม key item ไปได้ยังไงวะ ตอนนี้เราฟินอยู่ไหม เรากำลังฟินอยู่ อะไรมันไม่จำเป็นบ้างระเบิดเอาไปบาร์ทิ้งได้ปะวะ หมุนไพรใช้ก่อนแล้วกันหมุนไพร เดี๋ยวโดนกัดไปช่างมันเถอะ เรามีไว้เยอะ แฮกมี โอเค เตรียมรับความจริงกันได้หรือยังน้องๆ เปิดออกไป เกลียดในมี สิทธิ์
The hell is it doing to them?
โอ้ย อุ้ยอุ้ยโดนลาก เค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 หนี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 ด่วนๆเลยหนีด่วนๆเลย เฮ้ยไม่ชอบเลย เกลียดในมีสิทธิ์ได้ข่าวมัน ว่ามันตามมาแล้วทุกที่นี่หว่าได้ข่าว ไม่อยากเจอไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบเดี๋ยว โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ ตาโถบวกในเมจิกแค่แป๊บเดียวแหละจะไปกลัวอะไร นั่นจ้ะ ของจริง ระเบิด2ลูกยิง3นัดหนีเลย โอเค ขอฆ่าซอมบี้ยังไม่ชอบอุ้ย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  โอ้ มันก็ยังตามมาเจออยู่ดีนี่หว่า ตาตา โหหน้าเบี้ยวแต่ฟันสวยนะ อ้าว thank you for playing ขอบคุณที่เล่น19 นาทีครับน้องๆ อะไรอ่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำอะไรไปเยอะมากเลยตายแค่สูง นี่คืออะไรไม่แน่ใจ โอเค โอเค อะไรอะ trailer เหรอ
There's so many.
เฮ้ย
My God. No, no, no! They're gonna get through!
อยากยิงปืนกล ตัวอะไรอ๋อยี่ในไม่อ๋อติด
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
จรวดเหมือนเดิมนี่ หว่า เจ็ด เจ็ด
What was that?
รถไฟว่ะ จะบอกว่าเจอในรถไฟอ๋อ
Kendo, you're all right.
Yeah, all right's a stretch.
เคนโดใครวะอ๋อไอคนขาย ปืนปะ
Stop and do what? I got your back. Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry.
อยากซื้อเลยครับ
Sorry.
เอ้ยไอ้นั่นนี่หว่าไอ้ดำไม่ตัวคนที่มันอยู่ภาค2รีเมคปะชื่ออะไรมาวินปะ
Let's do this.
โอ้โห น่าซื้ออะ <laughs> ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงิน โอเค ไปที่หน้า product ไหมไม่มีเงิน โอเคจบแล้วครับกับ demo ของ Resident Evil 3 เนาะ